เรามีเกียร์ทด แต่ตอนนี้เราไม่มีเพลาที่จะใส่สเตอร์ เดี๋ยวเรามาทำเพลาใส่สเตอร์แบบนี้นะครับ จะมีเพลาแล้วก็ หมุนหมุนได้ แล้ว เราก็จะเอาสเตอร์ เสียบกับเพลาแบบนี้ เพื่อให้ ทำงานได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราเขียนแบบแล้วก็มาทำกัน หลังจากที่เราเขียนแบบมาแล้ว เราก็มาเข้าเครื่อง ซี เอ็น ซี นะครับ เราก็มาตั้งว่าเราจะ ทำให้มันกลึงออกไปเท่าไหร่ ตรงนี้เป็นลบยี่สิบห้า Enter เข้าไป x start ที่ x start x start อยู่มุมนอก x start ที่สิบมิล x end x end ตัวนี้สิบเอ็ดมิลก็ ห้าจุดห้า ห้าจุดห้า Fillet radius เป็นศูนย์ครับ Fillet radius เป็นศูนย์ Clearance ห้า Feed rate อันนี้รอบช้าเราเอาสักสามสิบ รอบห้าสิบดีกว่า เรา depth cut cut depth cut depth ก็ลงทีหนึ่งครั้งลงไป ศูนย์จุดห้า Finish ที่ feed rate สามสิบ สามสิบมิลลิเมตรต่อนาที อ่าอันนี้ถ้า finish cut ก็ที่ ศูนย์จุดสอง โอเค อันนี้เราก็ save แล้วก็ post code ปึ๊บ นี่จะมา มาเป็นรูปนี้ละ ครับ จากนั้นเดี๋ยวเรา ไปดูของจริงกันว่ามันกลึงออกยังไง อ่า เดี๋ยวเรามาเริ่มกลึงปลอกตรงนี้นะครับ อันนี้เราก็เอาเอาตัวอย่าง เดี๋ยวเราจะต้องใส่เข้าไปในรูนี้ อ่าใส่ได้ โอเค อ่ะจากของเดิม เมื่อกี้เรากลึงด้านนี้ไปแล้ว ตรงนี้ สิบเอ็ด มิล ตรงนี้ ยี่สิบห้า มิล อันนี้ก็จะมาฝั่งนี้ ก็ตรงนี้เป็น สิบเจ็ด มิล แล้วก็ diameter ข้างนอก ยี่สิบ มิล เราก็ใช้ diameter ข้างนอกเหมือนเดิม ก็เป็นที่ เราก็เอาเข้าไป เราก็เอาเข้าไป หก มิล งั้นเพราะฉะนั้นตัว Z Z start ที่ ศูนย์ Z ก็จะเป็นลบหก Enter ตัวนี้ X start ที่ สิบ มิล ถูกแล้ว ตรงนี้ สิบเจ็ด มิล X N ก็จะเป็น สิบเจ็ด มิลหารสอง แปด สอง สิบหก ก็เป็น แปดจุดห้า แปดจุดห้า Enter โอเค อย่างอื่นเหมือนเดิม เราก็โค้ด G code ได้ปึ๊บ อ่า โค้ด G code มันก็จะออกเป็นหน้าตาแบบนี้ โอเค จากนั้นเราไปเข้าโปรแกรมได้เลย นี่ G code มันก็จะมาแบบนี้แล้ว เพลาที่เราทำเมื่อสักครู่นี้ก็มาใส่ที่ตัวเกียร์ของประตูรั้ว อันนี้นะครับ อันนี้นี้ นี่มาใส่กับสเตอร์ แล้วก็มาใช้กับมอเตอร์ไฟฟ้าประตูรั้ว